สวัสดีค่ะนักศึกษากศนทุกท่าน วันนี้ ครูมัทุรสแถลงการครูกศนตำบลนะคะ จะพานักศึกษาเรียนรู้เรื่อง อการเลือกใช้แหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสม ทักษะการเรียนรู้ทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับม.ต้นนะคะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะการเลือกแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม ความหมายแหล่งเรียนรู้หมายถึง ถิ่นที่อยู่บริเวณศูนย์รวม บ่อเกิดแห่งที่มีสาระเนื้อหาที่เป็นข้อมูลความรู้ หรือองค์ความรู้ที่ปรากฏอยู่รอบตัวของมนุษย์เมื่อได้ปฏิสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ แล้วทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ มีความเท่าทันความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของต่างๆช่วยให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความ ความสมควรแก่อัตภาพ ความสำคัญ หนึ่ง เป็นแหล่งที่มีเนื้อหาสาระ ที่เป็นข้อมูลความรู้ให้มนุษย์เกิดโลกทัศน์ที่กว้างไกล สอง เป็นสื่อการเรียนรู้สมัยใหม่ที่เรียนรู้ได้เร็วและมากยิ่งขึ้น สาม เป็นแหล่ง ช่วยเสริมการเรียนรู้ของการศึกษาทุกประเภท สี่ เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตที่บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ห้า เป็นแหล่งที่มนุษย์ได้ประสบการณ์ ตรงจากการเข้าไป หาความรู้จากแหล่ง กำเนิด หก เป็นแหล่งที่มนุษย์สามารถเข้าปฏิสัมพันธ์ให้เกิดความรู้เกี่ยวกับวิทยาการต่างๆ เจ็ด เป็นแหล่งส่งเสริม <coughs> ความสัมพันธ์อันดีระหว่าง คนในท้องถิ่นกับผู้เข้าศึกษา แปด เป็นสิ่งที่ช่วยเปลี่ยนทัศนคติค่านิยมที่เกิด เกิดการยอมรับสิ่งใหม่เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เก้า เป็นการประหยัดเงินของผู้เรียน ในการใช้แหล่งเรียนรู้ของชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นห้องสมุด ความหมายของห้องสมุดประชาชน ก็คือห้องสมุดหมายถึงสถานที่จัดหารวบรวมทรัพยากรสารสนเทศเพื่อการอ่านการศึกษาค้นคว้าทุกชนิดมีการจัดระบบหมวดหมู่ตามหลักสากลเพื่อการบริการ และ การจัดบริการอย่างกว้างขวางแก่ประชาชนในชุมชนสังคม ในประเทศและต่างประเทศโดยไม่จำกัดเพศวัยความรู้ เชื้อชาติศาสนารวมทั้งการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยรัฐเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินและมีบุคลากรที่มีความรู้ทางบรรณารักษศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการ แหล่งเรียนรู้สำคัญในชุมชน นอกจากแหล่งเรียนรู้ประเภทห้องสมุดตามที่กล่าวมาแล้ว ยังมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในชุมชนอีกจำนวนมาก แต่จะขอกล่าวถึงแหล่งเรียนรู้ที่ผู้เรียนควรทราบและศึกษา เพื่อประกอบการเรียนรู้ ดังต่อไปนี้ก็คือศาสศาสถาน ศาสนสถานนะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ต ศาสนสถาน วัด โบสถ์ มัสยิดเป็นศาสนสถานที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมในด้านต่างๆ เป็นศูนย์กลางที่สำคัญในการจัดกิจกรรมทางศาสนาของชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่ามากทุกด้าน เช่นการให้การอบรมตามคำสั่งสอนทางของศาสนา การให้การศึกษาด้านศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี วิธีกรรมต่างๆ นับว่าเป็นการให้การศึกษาทางอ้อมแก่ประชาชน เช่น วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการนวดแผนโบราณเพื่อรักษาโรค ตำรายาสมุนไพร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านจิตรกรรมฝาผนังรามเกียรติ์ ความเป็นมาความสำคัญสิ่งที่จะเรียนรู้ได้จากวัดโบสถ์และมัสยิด จัดทำเป็นรายการส่งครู อ่าสอง แหล่งเรียนรู้อีกทางหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นระบบเครือข่ายที่เชื่อมโยงทั่วโลกเข้าเข้าด้วยกัน เหมือนใยแมงมุมหรือ Word เว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ขนาดใหญ่ที่มีข้อมูลต่างๆด้าน ทั้งภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว ผู้สนใจเข้าศึกษา ค้นคว้าได้สะดวกรวดเร็วและง่าย มีคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ ผู้ที่ใช้เครือข่ายนี้สามารถสื่อสารถึงกันได้หลายๆทาง เช่น อีเมล เว็บบอร์ด แชทรูม การสืบค้นข้อมูลและข่าวสารต่างๆ รวมทั้งคัดลอกแฟ้มข้อมูลและโปรแกรมมาใช้ได้ ความสำคัญของการเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ต หนึ่ง การจัดเก็บข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ง่ายและสื่อสารได้รวดเร็ว สอง ความครบถ้วนของข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สาม ความรวดเร็วของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สำหรับวันนี้ก็พบกันแค่นี้นะคะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ